ที่สื่อมวลชนทุกท่าน และผู้ที่รักการถ่ายภาพและเหล่า content creator รุ่นใหม่ทุกท่านเลยค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการเข้าสู่งานมหกรรมงานกล้องดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีกับ Big Camera Big Pro Days ครั้งที่ 19 ค่ะ และอยู่กับดิฉัน รังสียาลีลาเทพาวัน รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ Good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen, member of the press, and of course, the photography enthusiastic. Welcome to the Big Camera Big Pro Day, the 19th edition, and the grandest digital camera event of the year. And my name is Milky Rangsiya Lila Tepawan. It's my great honor and privilege to be your host for today. และในวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ นั่นก็คืองานของเรา Big Camera Big Pro Day ในปีนี้ อย่างที่ทุกท่านได้ทราบว่าในครั้งนี้นะคะ เราจัดขึ้นกันเป็นครั้งที่ 19 แล้วค่ะ และถือเป็นมหกรรมงานกล้องที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับท่านนะคะที่เป็นคนรักในการถ่ายภาพ content creator ทั้งหลายเหล่านี้นะคะ ในวันนี้ต่างรอคอยที่จะให้เกิดงานดีๆ แบบนี้ขึ้นในครั้งนี้นะคะ And this year mark as the 19th edition of the Big Camera Big Pro Day 19th edition, which is anticipated photography fair of the year, and of course, indeed of the event that all the photographer and the photo lovers shouldn't miss. And of course, not only the showcase and the products of the cameras you would like to see today, there's the innovation and the technology, the new technology that brought to life to our event today. และในวันนี้นะคะ อย่างที่ได้บอกไปว่าจะมีความพิเศษรอทุกท่านณที่นี้อยู่มากมายเลยทีเดียวค่ะ ในงานนี้นะคะ ทุกท่านจะได้พบกับหลากหลายท่านที่ถือว่าเป็น content creator นะคะ แล้วก็มืออาชีพทั้งหลายในการถ่ายภาพ รวมไปถึงนะคะ Product ต่างๆ มากมายเลยที่วันนี้เราได้มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาใส่ในวงการถ่ายภาพนั่นเองค่ะ From the beginner to the professional, everyone will inspiration here to be the unprecedented gathering of the world leading camera. และในช่วงเวลานี้นะคะก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ Without further ado, I would like to invite one of our executive to be here who pioneer and brought to life the big camera to say the purpose of the event today.
และในช่วงเวลานี้นะคะ เราต้องขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ได้พบกับท่านผู้บริหารนะคะ ผู้ที่เป็นผู้ริเริ่มสร้างสรรค์กับ Big Camera Big Pro Days ในวันนี้ มหกรรมงานกล้องดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีค่ะ ที่จะมามอบความสุขให้กับทุกท่าน ในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะ แบบครบวงจรที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ ตลอด 19 ปีที่ผ่านมานะคะ ได้ทำให้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะคะ กับการประสบความสำเร็จในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ I would like to invite our executive Mr. ชนะสิทธิ์เทียนกาญจนวงศ์บริษัท Big Camera Corporation จำกัดกรรมการผู้จัดการของเราขอเสียงปรบมือดัง ๆ ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคณะผู้บริหารจากบริษัทเซ็นทรัลพัฒนานะครับ แล้วก็สวัสดีทางสมาคมนะครับธุรกิจถ่ายภาพแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็รวมถึงคณะผู้บริหารจากแบรนด์สินค้าต่างๆนะครับ ทั้ง KOL Influencer แล้วก็ผู้สื่อข่าวทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมเป็นเกียรติมากในการต้อนรับทุกท่านนะครับสู่งาน Big Camera Big Pro Days นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่แห่งปีของเรานะครับ ในปีนี้เองเนี่ยเราจัดเป็นครั้งที่ 19 แล้วนะครับ ครั้งที่ 19 นั้นย่อมพิสูจน์ว่าทั้งผู้บริหารของแบรนด์แต่ละแบรนด์นะครับ เชื่อใจนะครับ แล้วก็เล็งเห็นถึงการจัดงานของเรา รวมถึงลูกค้าทุกๆท่านที่ทำให้เราสามารถจัดใน 18 ครั้งที่ผ่านมาได้นะครับ และในปีนี้เองนะครับ เราจัดงานในคอนเซปต์ที่เรียกว่า Hybrid Creator นะครับ ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนะครับ การทำคอนเทนต์เนี่ยไม่ได้ยึดเกี่ยวกับการถ่ายภาพนิ่งหรือภาพวิดีโออีกต่อไปนะครับ ไม่ได้แยกกันชัดเจนนะครับ เส้นบางๆตรงกลางเนี่ยมันถูกทำลายไปนะครับ อย่างชัดเจนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าคนทำ Creator เนี่ย Content Creator เนี่ยเป็นหนึ่งใน Storyteller นะครับ ในการที่จะเล่าเรื่อง story ของเขาในรูปแบบที่เป็นตัวตนของเขาโดยใช้อุปกรณ์ที่ตอบสนองที่จะสามารถสื่อสารความคิดคอนเทนต์ของเขาได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นในงานครั้งนี้ 6 วันเต็มเนี่ยเราจะได้พบกับสินค้าใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ รวมถึงการเปิดตัวสินค้าใหม่ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ในหลาย ๆ รุ่นสินค้านะครับ แล้วก็ที่แน่นอนโปรโมชั่นที่เราจัดเต็มทุกๆ ปีนะครับ รวมถึงที่พลาดไม่ได้ก็คือกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับ การให้ความรู้จากอินฟลูเอนเซอร์มืออาชีพ ช่างภาพมืออาชีพนะครับ ที่จะเปิดมุมมองเราในทุกๆคนที่ทุกวันนี้ล้วนอยากจะมีมุมมองใหม่ๆ ในการนำเสนอเรื่องราวของตัวเองนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็หวังว่าทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็จะได้ enjoy นะครับกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็โปรโมชั่นใหม่ๆนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับกับทาง ผู้บริหารจากทางเซ็นทรัลพัฒนานะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาในทุกๆ ครั้งจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็รวมถึงผู้บริหารจากแบรนด์ในทุกๆ แบรนด์ที่ร่วมกัน support มานะครับก็สุดท้ายขอเชิญทุกๆ ท่านนะครับร่วมงานมาชมสินค้ากับเรานะครับอีก 6 วันจากนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับงานของเรานะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารเป็นอย่างสูงด้วยนะคะ ที่ได้กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ รวมถึงกล่าวต้อนรับทุกท่านนั่นเองนะคะ And I would like to wrap up just a little bit in English. He was saying about the purpose of the event, that this is the successful from the 18 years ago. And of course, thank you so much for all the supporters. And there will be a lot of activities right here. You will get to know the new innovation, the new launching product, and so on in our event right here in the full 6 day นะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารของเราอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะเอาละค่ะ และในช่วงเวลานี้มีใครทราบบ้างคะว่าเราจะได้พบกับใครเอ่ยโอ้โห อะไรนะคะ ไม่ได้ยินเสียงเลย โอ้โหอ่ะข้างบนข้างบนขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห เสียงดังมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ แน่นอนเลยนะคะ ตอนนี้เราจะได้พบกับหนุ่มสุดหล่อนะคะ ที่ไม่ว่าจะขยับไปทางไหนสาวๆ ก็กรี๊ดนะคะ เมื่อกี้อยู่ด้านข้างเวที ดื่มน้ำยังกรี๊ดกันเลยเหรอคะ ดื่มน้ำก็กรี๊ดแล้วเหรอคะ และในช่วงเวลานี้ขอเชิญทุกท่านพบกับแขกคนพิเศษของเราในวันนี้ที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะในการสร้างคอนเทนต์ต่างๆ จากแฟนคลับนะคะ รวมไปถึงผู้ที่ชื่นชอบเขาในตอนนี้เขาพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณกลัฟ คณาวุฒิค่ะ
คงไม่ง่ายได้ ทางที่ต้องไป ฝันนะฝันได้ แต่ความเป็นจริงมันไม่ง่าย มีทั้งความสุข มีทั้งน้ำตา มีทั้งวันที่เป็นของฉันและวันที่อ่อนล้า ทุกคำที่ดราม่าฉันยังจำ แม้มันเป็นลมปากไม่กี่คำ พวกเขาอาจจะลืมแต่ว่าฉันยังจดจำถึงจะเจ็บฉันจะเก็บมันมาผลักดันถึงเดินมาตั้งไกล ก็ยังไม่ใกล้นะเส้นทางยังอีกไกล และคงไม่ง่ายนะเพื่อคนที่รักฉัน และคนที่ฉันรัก ฉันพร้อมจะทำให้สุดและในสักวันฉันคงได้พัก เก่งมากครับ ให้ลืมทุกๆอย่างทางที่ไกลและยาวนานวันที่ดีและน้ำตาสิ่งที่ต้องผ่านมากมายเหลือขนาด สวัสดีครับผม สวัสดีชั้นสองเลยครับ ไม่ว่ากี่คำถาม ฉันยินดีที่จะตอบเพราะทุกๆคำถาม มันก็คือบททดสอบคำว่ารักจากคนที่รักฉัน เพียงเท่านั้นก็เหมือนได้รับการโอบกอด แม้พรุ่งนี้จะร้ายสักแค่ไหนตราบเท่าที่ฉันยังไหวฉันก็พร้อมที่จะสู้ต่อ แค่มอง ฟ้า ทุกทนก็คงผ่านปล่อย ใจ ให้ลืมทุกๆอย่างทางที่ไกลและยาวนานวันที่ดีและน้ำตาสิ่งที่ต้องผ่านมากมายเหลือขนาดอยากขอบคุณที่คอยเคียงข้างกัน ทุกเส้นทางที่เดินทุกความฝัน แม้วันนี้ไม่เหมือนอย่างวันนั้นแต่ความห่วงใยจากเธอยังชัดเจนอยู่ทุกครั้งฉันอาจจะดีไม่เท่าคนอื่นมั้งแต่ก็ไม่คิดจะกลับหลังเพราะสิ่งที่ต้องผ่านมากมายเหลือ สุดยอดครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เสียงดังขนาดนี้เลย สุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ และตอนนี้มิวก็ยืนอยู่ข้างๆ คุณกลัฟแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ได้มีโอกาสมาร่วมงานแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ดีใจมากๆเอาจริงๆปกติผมไม่เคยมาร่วมงานอะไรแบบนี้แล้วนี่เป็นครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆก็ดีใจมากๆที่ให้เกียรติเชิญผมมาในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงคะ ได้พบกับแฟนคลับเยอะขนาดนี้ <laughs> ทุกชั้นทุกฟลอร์เลยทีเดียว มาเพื่อดูคุณกลัฟอย่างเดียวเลย
แต่จริงๆผมคิดว่า เขาจะไปทำงานกันนะตอนแรก
อ๋อ <laughs> ไปไหมคะ
ถ้า
ไปทำงานกันไหมคะ ไม่ไปแล้ว
อะ ถ้างี้แสดงว่าโดดงานกันมานะ
โดดงานกันมาเลยใช่ไหมคะ โห แต่ละคนสุดยอดมาก ๆ เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยละกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ได้เลยครับ
อย่างที่ทุกท่านนะคะได้รู้ว่าในงานนี้นะคะเป็นงานมหกรรมงานกล้องที่ใหญ่ที่สุดเลย เราก็เลยได้คุณกลัฟมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในที่เป็นผู้ชื่นชอบในการทำคอนเทนต์การถ่ายภาพนะคะ
ยินดีครับยินดีมากครับ
สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ อยากจะให้ช่วยเล่าช่วยแชร์สักนิดหนึ่งนะคะว่าการถ่ายภาพหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยในชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆผมเป็นคนที่ติดชอบถ่ายภาพวิวต่างๆครับผมพวกภาพ landscape ต่างๆหรือว่าภาพท้องฟ้าอะไรเงี้ยผมจะถ่ายเก็บเอาไว้เยอะมากเลยครับยิ่งถ้าเกิดเจอวิวสวยๆหรือว่าเวลาที่ผมมีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างประเทศเงี้ยผมก็จะได้ไปเจอที่ใหม่ๆที่แบบสวยๆอะไรเงี้ยผมก็จะถ่ายเก็บเอาไว้ค่อนข้างเยอะ
อ๋อภาพวิว ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือไลฟ์สไตล์ของการถ่ายภาพของเราเนาะแล้วก็ในวันนี้นะคะ
มากๆครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
อยากจะให้ช่วยพูดถึงอีกนิดนึงนะคะว่าการถ่ายภาพการทำคอนเทนต์เนี่ย นอกจากภาพวิวต่างๆ แล้วเวลาสถานที่ที่เราสวยๆ ที่ได้ไปเนี่ย ในวันนี้มีคอนเทนต์อื่นๆ อีกไหมคะ เพราะว่าวันนี้เหล่า content creator เยอะมากๆเลย
โอ้โห
มีคอนเทนต์อื่นๆ ที่เราชอบถ่ายไหมคะ
อ่าเอาจริงๆไม่ค่อยแล้วกัน
ไม่ค่อยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ปกติผมจะชอบถ่ายรูปวิวถ่ายพวกอะไรถ้าเกิดสายคอนเทนต์จ๋าๆผมอาจจะไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ต้องมีคนช่วยครับ
อา ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถ่ายภาพวิว
ใช่ใช่ใช่
เก็บภาพแห่งความประทับใจสวยๆเนาะ
ใช่พี่ๆแฟนคลับก็จะเห็นแบบใน IG ผมค่อนข้างเยอะผมก็ชอบถ่ายเสร็จก็เก็บไว้หลายๆหลายๆรูปแล้วก็ค่อยปล่อยทีเดียวเป็นเซตใน
อา
IG ให้ทุกคนได้ดู
ค่ะ แล้วในอนาคตคิดว่ามี plan ที่เราจะได้เห็น content creator คนใหม่อย่างคุณกลัฟไหมคะ ในการถ่ายภาพคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเองเป็นประมาณว่าเป็น vlog ของตัวเองประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่แน่เอ้ยแต่ผมเค
มีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะคุณกลัฟ
ยทำ
มีใครอยากเห็นไหมคะ มีใครอยากเห็นไหมคะอ๋อ
<laughs>
เบาจังเลย มีใครอยากเห็นคุณกลัฟทำ vlog อะไรประมาณนี้ไหมคะ ดังอีกขอดังอีกค่ะ มีไหมคะ โอ้โห ต้องจัดสักหน่อยแล้วนะคะ
เอาจริงๆเคยลองครับผมเคยลองตอนนั้นเราไปได้มีโอกาสได้ไป
เออ ค่ะ
fashion week ที่มิลานครับผม
อืมค่ะ
เราก็ พยายามถ่าย vlog เก็บ vlog อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปลงใน
เก็บไว้ค่ะ
TikTok อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละทุกก็อย่างที่ทุกคนเห็นมันก็จะแบบ
อืม
ทุลักทุเลนิดนึง
ค่ะ ก็จะเลยกลับมาเป็นภาพวิว ภาพบรรยากาศสวยๆ
ใช่ใช่ใช่
แทน โอ้โฮ นะคะ น่าสนใจมากๆ เลยทีเดียวเอาละค่ะ อยากจะให้คุณกลัฟนะคะ พูดเชิญชวนนะคะ ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ รวมไปถึงเชิญชวนคนไหนที่ยังไม่ได้มาร่วมงาน Big Camera Big Pro Day กับเราหน่อยค่ะ
โอเค ได้ครับผมก็ฝากถึงทุกๆคนแล้วกันครับผมที่ชื่นชอบในการทำคอนเทนต์เอ้ยคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมก็สามารถมาเยี่ยมกล้องอะไรต่างๆได้นะครับผมที่งาน
อืมค่ะ
Big Camera Big Pro Days ที่นี่นะครับผมก็มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
ค่ะ
1 กันยายนเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ก็สามารถแวะมาดูกันได้ครับโปรดีมากๆครับผมฝากด้วยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับคุณกอล์ฟของเราด้วยค่ะ และเดี๋ยวยังไงช่วงนี้ให้คุณกลัฟไปพักกันก่อนนะคะ
อ๋อได้ครับ
และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าในช่วงเวลานี้นี่นะคะ สุด Exclusive ที่เราจะจัดให้เลยนะคะ กันในงานนี้ เป็นยังไงคะ นั่นคือแคมเปญค่ะ ร่วมลุ้น Lucky Fan รับรูปสุด Exclusive นะคะ ซึ่งเราจะให้คุณกลัฟเนี่ยได้เซ็นกันตรงนี้เลย นี่ มีใครอยากได้บ้างคะ อยากได้ไหมคะเซ็นแบบนี้เลย โอ้โห ได้รูปนี้กลับไปเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผู้โชคดีของเราเนี่ย อ๋อหล่อจังเลยใช่ค่ะ ยืนอยู่ข้างๆ เห็นออร่าความหล่อมาแต่ไกลเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลย ทั้งหมดนะคะจะมี 5 ท่านผู้โชคดีที่จะได้ 5 ภาพสุด Exclusive ของเราในครั้งนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากได้เนี่ย ใครกรี๊ดเสียงดังที่สุด ขอให้เป็นผู้โชคดีไปเลยค่ะ อ๋อกรี๊ดอีกกรี๊ดอีกขอเสียงอีกค่ะ นี่ โอ้โหนะคะ ซึ่งกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ ที่ทาง Big Camera ของเราได้จัดไว้ให้นั้นนะคะ ก็จะเซ็นลายเซ็นแบบนี้ให้กับแฟนคลับผู้โชคดีทั้งหมด 5 ภาพด้วยกันค่ะ นี่ โอ้โห แต่ละภาพนั้นนะคะ Exclusive มาก ๆ เลย ซึ่งเป็นภาพที่เท่และหล่อมาก ๆ ใครที่เป็นผู้โชคดีที่ได้ไปอย่าลืมนะคะ เอาไปไว้หน้าบ้านเลยนะคะ สามารถเรียกทรัพย์ได้นะคะ หรือว่าวางไว้บนหัวเตียง ยังไงคะ เป็นเจ้าที่เลยใช่ไหม <laughs> ค่ะว้าคุณก๊อฟมองกล้องนิดนึงนะคะ โอ้โห ข้างๆเนี่ย โอ้โหหล่อที่สุดเลยขออนุญาตถ่ายภาพเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเผื่อโชคดีเผื่อท่านผู้โชคดีจะอยู่ทางด้านบนนะคะ <laughs> คือแต่ละคนอะสุดยอดมากๆเลยแล้วคือยืนอยู่ทางด้านข้างเวทีเราจะได้ยินเสียงชัดมากเลยนะคะ จากแฟนคลับหล่อมากเลย หล่อเกินไปอ่ะโอ้ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวในช่วงเวลานี้ให้คุณกลัฟไปพักผ่อนก่อนนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนยังอยู่กับเราทางด้านบนเวทีก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีพิธีเปิดร่วมกันนะคะ และลำดับต่อไปนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาสำคัญค่ะที่ทุกท่านณที่นี้นะคะ จะได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปิดงาน Big Camera Big Pro Days ครั้งที่ 19 อย่างเป็นทางการค่ะ เพื่อให้คนที่รักการถ่ายภาพได้เข้ามาร่วมชมงาน และยังมีโอกาสได้ อยู่กับพิธีเปิดของเราในครั้งนี้อย่างเป็นทางการด้วยนะคะ On this occasion, I would like to invite our executive to be on the stage. ในลำดับแรกค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณธนสิทธิ์เทียนกาญจนวงศ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท BIG Camera Corporation จำกัดมหาชนค่ะ ท่านถัดไปค่ะ คุณชิดชัยเทียนกาญจนวงศ์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายพาณิชย์บริษัท BIG Camera Corporation จำกัดมหาชนค่ะ เรียนเชิญค่ะ ท่านถัดไปค่ะ คุณพินรัตน์กิติเวชกุล ผู้จัดการทั่วไป ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะ และอีกหนึ่งท่านหนุ่มสุดหล่อของเรานะคะ ยืนอยู่แล้วกับเราทางด้านบนเวทีค่ะเอาละค่ะ และในช่วงเวลานี้พร้อมแล้วนะคะ ทุกท่านบนเวทีที่จะทำพิธีเปิดงานมหกรรมกล้องดิจิทัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันเปิดงาน Big Camera Big Project ครั้งที่ 19 Hybrid Creators ก้าวใหม่ที่ผสมผสานความสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างลงตัวค่ะ และในช่วงเวลานี้นะคะเราจะทำการเปิดงานไปพร้อมๆกันค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 และขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ กับงานมหกรรมกล้องดิจิทัลยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี BIG Camera Big Pro Days ครั้งที่ 19 ค่ะ เรียนเชิญตรงกลางได้เลยนะคะ เราจะทำการถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ สามารถเก็บภาพแห่งความประทับใจกับพิธีเปิดของเราได้เลยค่ะ และต่อไปนะคะเราจะทำการถ่ายภาพเพิ่มเติมค่ะ On this occasion, I would like to invite our executives to fill up on the stage. I would like to invite Mr. Hiroshi Yokota, the President of the CEO of Canon Marketing Thailand, to be on the stage. Please welcome. ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยค่ะ Next, I would like to invite Mr. So Maruo, the Managing Director of the Fujifilm, to be on the stage.
And next, I would like to invite Miss Satoshi Megata. She is the General Manager from Sony. ลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมค่ะ คุณบวรเกียรติชัยสุริยานันท์ผู้จัดการทั่วไปนะคะ บริษัท Panasonic Solutions ประเทศไทยจำกัดค่ะ ลำดับถัดไปคุณวีระเฉลียวปิยกุล President and Managing Director บริษัท Nikon Sales ประเทศไทยจำกัดค่ะ ท่านถัดไปค่ะ คุณสันติภาพวงธนากิจ General Manager บริษัท Pegasus จำกัดค่ะ And next, I would like to invite Mr. Michael Shen, DJI Sales Manager of Thailand, to be on the stage with us as well. เดี๋ยวในช่วงเวลานี้นะคะให้ทางทีมงานของเรานะคะได้จัดองค์ประกอบของภาพให้สวยงามสักเล็กน้อยนะคะ All the executives on the stage, so please look at the camera in the middle. And big smile. เรียบร้อยไหมคะ โอเคค่ะ ให้สัญญาณได้นะคะ หลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ในช่วงเวลานี้ทุกท่านสามารถเก็บภาพสวยๆสำหรับพิธีการเปิดงานของเราในวันนี้ได้เลยค่ะ ท่านไหนนะคะที่จะถ่ายภาพยกมือได้เลยนะคะ ให้สัญญาณท่านผู้บริหารนิดนึงค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยไหมคะขออนุญาตนะคะทางด้านหลัง ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารบนเวทีของเราด้วยนะคะ Thank you very much once again, our executives on the stage. Thank you very much.